สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะครับ เกี่ยวกับกรณีที่กำนันเนี่ยถูกจับเล่นพนันนะครับถึงแม้ไม่เป็นเจ้ามือนะครับ ก็สามารถถูกพ้นจากตำแหน่งได้ ซึ่งก็นำมาจากเว็บไซต์ของศาลปกครองนะครับ เรื่องอุทาหรณ์คดีปกครอง ซึ่งเป็นกรณีที่กำนันเนี่ยถูกจับฐานเล่นการพนันชนไก่นะครับ แต่ว่ากำนันเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้ามือ แต่เป็นผู้ร่วมเล่นนะครับ ซึ่งกรณีนี้ศาลจังหวัดนะครับ ก็ได้มีคำพิพากษาครับว่ากำนันเนี่ยมีความผิดฐานเป็น ผู้ร่วมเล่นนะครับ ก็มีการลงโทษปรับไป 800 บาท ซึ่ง ตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่นะครับ ในมาตรา 12 เนี่ยก็จะบอกเอาไว้นะครับว่าผู้ที่จะเป็นได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับต้องมีคุณสมบัตินะครับ และไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้นะครับในอนุ 11 เนี่ยก็บอกว่า ต้องไม่เป็นผู้ที่เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับ กฎหมายว่าด้วยการพนันในฐานความผิดเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนัก ซึ่งในคดีของศาลปกครองนี้นะครับ ก็ เป็นเพียงผู้เล่นนะครับ ไม่ได้เป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนัก ก็จะไม่ใช่กรณีขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม ที่จะทำให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา 14 นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ เหตุที่มาฟ้องศาลปกครองเนี่ยครับก็เพราะว่ากำนันเนี่ยถูกดำเนินการทางวินัยนะครับ โดยมีการตั้งกรรมการ สอบสวนทางวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ ซึ่งก็ถูก คำสั่งนะครับปลดนะครับกำนันเนี่ยออกจากตำแหน่งนะครับ เนื่องจากว่า ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะครับ และฐานจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบของทางราชการ ซึ่งเป็นไปตามมาตรา 61 ทวินะครับ ที่ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลเนี่ยต้องรักษาวินัย โดยเคร่งครัดอยู่เสมอนะครับถ้าฝ่าฝืนเนี่ยก็ถือว่ากระทำผิดต้องได้รับโทษ ซึ่งศาลปกครองสูงสุดนะครับว่าวินิจฉัยว่าคำสั่งลงโทษนะครับ ที่ผู้ว่า ราชการจังหวัดนะตั้งกรรมการและมีคำสั่งลงโทษกำนัน เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดฉบับนี้นะครับ ก็คือผู้ที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีหน้าที่ตรวจตราดูแลไม่ให้มีการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่เนี่ยซึ่งหากว่า มากระทำความผิดอาญาเสียเองนะครับ เช่น กรณีเนี้ยที่ว่า เล่นการพนันชนไก่ครับแม้ไม่ได้เป็นเจ้ามือนะครับ ในทางวินัยเนี่ยก็อาจถือว่าเป็นความการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะครับ อันเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ ซึ่งสามารถถูกลงโทษถึงขั้นปลดออกจากตำแหน่งได้นะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นกรณีที่ แตกต่างกับกรณีการพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือ มีลักษณะต้องห้ามนะครับ ที่ว่าหากต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการพนันเนี่ยจะต้องเป็นฐานเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนัก สวัสดีครับ